ก็
อาหารมื้อเช้านะครับ
ไม่เคยรู้มาก่อนวัน
ผักน้ำพริก
มาเจอฉัน ก็เธอ
ข้าวแกงต้มไก่
ไม่เคยรู้มาก่อน คนรักเธอจริงๆอย่าง
ว่างตรงนี้เรากินตอน ตอนเที่ยงตอนเย็นก็กินเหลือ
เธอเคยเลือกความรักไม่ได้
แล้วก็ ข้าวสวย
แต่ฉันเลือกรักเธอได้
นี่ ถวายให้พระพุทธธรรมพระสงฆ์มัน
เลือกจะรักเธอ
อุทิศให้พ่อผู้ล่วงลับก่อน
ให้หมดเลย
กับปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับ
หากอ้อมแขนซับน้ำตาได้ ก็ซบฉันเลยคนดี
ตั้งน้ำให้กับตัว
ทั้งสายตาใครทั้ง
ไม่ได้อวดรวยนะฮะ เมื่อก่อนกินข้าวจานน้ำก็กินมาแล้วฮะ กินข้าวราดน้ำกินข้าวกับ น้ำมันพืชที่เหลือจากทอดทำอาหารราดข้าวก็กินมาแล้วฮะ น้ำพริก ก็กินมาแล้วครับ กินหมดทุกอย่างครับ จะอวดรวยต้องอวดยอดเงินในบัญชีนะฮะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่ได้อาจจะไม่ถูกใจใคร แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนใครนะฮะ เมื่อก่อนไม่มีอะไรจะกิน กินข้าวราดน้ำโรยเกลือก็กินมาแล้ว เอาน้ำมันพืชเหลือจากทำอาหารทอดนู่นทอดนี่ ก็กินมาแล้ว กินมาหมดแล้วฮะ เคยแบบอดอยากแบบสุดๆก็เคยมาแล้วนะฮะ ไม่อยากจะบอก เราก็ไม่ได้เล่าฮะ ไม่อยากเล่าให้ใครฟังหรอก แต่มันเป็นชีวิตเราจริงๆอ่ะ มันเป็นบทเรียนชีวิตเราสิ่งที่เราเคยผ่านเคยสู้ชีวิตมา ถึงไม่ร่ำรวยเลิศหรูก็มีความสุขเท่าที่มีนะฮะ เห็นช้างขี้อย่าไปขี้ตามช้างนะฮะ อืม ทำได้เท่าที่ทำได้ครับ เท่าที่มีความสามารถ ใครก็อยากดีอยากเลิศหรูอยากสบายทุกคนเลย แต่เมื่อดิ้นรนและไม่ถึงฝั่งฝันก็เอาตามที่เรา มีความสามารถที่จะทำไหวนะฮะ สู้จนกว่าจะหมดลมหายใจนะครับ สวัสดีครับ